กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมานี่ก็พบ พ้อกับช่องสาวนาง Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไก่คือเก่าคือเก่าเนาะพี่น้องมานี่ ก็ได้หลายมื้อแล้วพี่น้องไก่ก็เริ่มโตแล้วเนาะ เริ่มใหญ่แล้วมาเบิ่งกันพี่น้องอายุวันได้ หาก็ได้เศร้ามื้อพี่น้อง เลี้ยงไก่ได้เศร้ามื้อว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ประมาณโลเลยพี่น้อง โลนึงได้นี่พี่น้อง หนึ่งกิโล บางตัวก็สิประมาณเก้าขีดกว่าๆมีแต่เนื้อล้วนๆพี่น้องบ่มีขน นี่แต่พออยู่ภาพไกลก็ ก็คือตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่เบิ่งใกล้ๆมัน ไก่บ่มีขนไก่พันธุ์เนื้อ โลนึงอะพี่น้อง บางตัวก็สิเก้าขีดกว่า นี่ พบพ้อกันอีกแล้วคือเก่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาชมบรรยากาศ ไก่ในเล้าน้ำกันพี่น้อง ไก่เศร้ามื้อพี่น้องยี่สิบวัน ว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเบิ่งน้ำกันแล้วก็ดูภาพบรรยากาศในเล้าไปน้ำกันเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเอ้ย นี่ รุ่นนี้ก็สิเลี้ยงอยู่ประมาณ สี่สิบห้ามื้อพี่น้อง ไก่นี่แหละสี่สิบห้ามื้อนี่สิได้อยู่ประมาณ สามโลครึ่งพี่น้องเฉลี่ย เฉลี่ย เฉลี่ยทุกโตเลยพี่น้อง แต่บางโตนี่ก็คันสี่สิบห้ามื้อนี่สิ สิได้สี่โลก็มีพี่น้อง สามโลห้าสามโลแปด ต้องฮอดพี่น้องเดี๋ยวสิฮอดมื้อ มื้อจับเดี๋ยวสิอัปเดตให้คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเทื่อหนึ่งว่า มันสิได้สี่โลจริงบ่หรือสามโลครึ่ง ไก่สี่สิบห้าวัน นี่ตอนนี้ก็มาดูไก่น้อยก่อนพี่น้อง ยี่สิบวัน ประมาณเฉลี่ยโตหนึ่งหนึ่งกิโลพี่น้อง นี่ เบิ่งจะคือตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันบ่มีขนมันก็เลยหนัก ดูภาพบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ดูไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าในเล่า ออโต้ฟีดฟาร์มไก่เนื้อมันสิเป็นหยังเป็นจั่งใดมีมีหยังแหน่ ภาพรวมพี่น้อง นี่ ก็สิมีไร่น้ำไร่อาหารพี่น้องเพิ่นสิกินเองตัวพี่น้อง วิธีเพิ่นกินน้ำเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิกินแบบ กินเป็นนะพี่น้องเอามาเทมื้อแรกก็กินเองได้เลย ดูภาพบรรยากาศในเล้านำกันเด้อทุกคน ไก่เอ๋ย ไก่น้อย ก็ถือว่าน้อยได้พี่น้องยี่สิบมื้อหนึ่งกิโล พอนมือจับนี่แป๊บเดียว สี่สิบสองมื้อนี่ก็ได้แล้วสาม สามกิโลแล้วพี่น้อง ใหญ่ไว้มันเพิ่นกินหัวอาหาร มันเป็นฟาร์ม auto feed นะพี่น้อง อาหารเพิ่นก็สิมีอยู่ตลอด เบิดแต่มันก็สิดึงเข้ามาเองมันเลย แบบ auto อ่ะพี่น้องไหลมาเรื่อยๆ พี่น้อง ดูภาพในภาพบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชมไก่สวยๆงามๆนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นไก่คัดพี่น้องไก่น้อย อันนี้ตัวน้อย อันนี้บ่สมบูรณ์เดี๋ยวเก็บเข้าไปหลอก หลอกไก่ขุน นี่ครับตัวใหญ่ อันนี้สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ กลางเล้าเพิ่นก็สิมีตัวปรับแรงดันน้ำพี่น้อง ว่าสิให้มันค่อยมันแห้ง เวลาไก่กินพี่น้องมันก็สิ เราก็สิปรับเอาบางทีคันแห้งหลายก็ ไก่น้อยเพิ่นก็จิก หัวนิปเปิลบ่ได้ ดูไปเรื่อยๆพี่น้องยาวๆเลยครับ ดูไปยาวๆเลย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวนาง chanel หน่อยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆกดติดตามนำเด้อ ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้อง ดูภาพบรรยากาศดูไก่ อันนี้ไก่เพศผู้เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ตัวผู้ ไก่ ไก่ตัวเมียมันก็สิตัวเรียวๆเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่ตัวอ้วนแบบนี้ เดี๋ยวมันมีปนบ่ บางเทื่อก็มีปนมาเด้อพี่น้องแต่ว่า คือยังบ่ค่อยเห็น ดูภาพบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าคือเก่า เบิ่งไก่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละอันนั้นมันสิเวลา ไก่มันสิแบบใหญ่ คือเจ้ามื้อนี้ดูดูประมาณส่ำนี้เลยพี่น้อง ไก่สิสิดูประมาณโตส่ำนี้ แต่อีก สองสามมื้อมาเบิ่งใหม่นี่ มันสิเปลี่ยนคนละแบบเลยพี่น้องไก่ เพิ่นกินหัวอาหารหลายใหญ่ไวไวพี่น้อง มีแต่เนื้อล้วนๆแล้วเพิ่นเปลี่ยนขนนี่คือเป็นแบบ เป็นหนุ่มขึ้นมาทันทีเลยมีหอนแดงขึ้นมาทันทีเลย แป๊บเดียว อีกประมาณ เจ็ดมื้อพี่น้อง ดูอีกเทื่อหนึ่ง ดูภาพบรรยากาศในเล้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่กับช่องสาวนาง chanel อีกแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งนำกันเบิดสุผู้สุคน อันนี้ก็ถังเขียวเนาะพี่น้องเมื่อก่อน เพิ่นสิใช้ถังนี่แหละพี่น้องเวลาให้น้ำไก่ก็สิเปิดมานี่ก่อน เพื่อปล่อยเข้าสู่ไร่น้ำ มันจะน้ำมันสิแห้งไก่น้อยมันสิจิกบ่ได้ หลากหลายพี่น้อง รุ่นนี้ก็ลงอยู่ สองหมื่น สองพันพี่น้องอีกข้างอีกซีกหนึ่งก็สิหมื่น หมื่นพันเก้าร้อยโต นี่ ดูบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ มันกินอาหารอย่างเดียวเลยพี่น้องไม่ได้สนใจใครเลย เดี๋ยวอีกเจ็ดมื้อเดี๋ยวถ่ายให้ ทุกคนเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิใหญ่ส่ำใด เจ็ดมื้อนี่ คาดว่าสิได้อยู่ประมาณ โลหกพี่น้องประมาณ อีกเจ็ดมื้อแต่ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโล เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้ออีกเจ็ดมื้อว่ามันสิได้จริงบ่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย